สนามรบที่ 4 ของจิวยี่
With Xuchang nearly invaded, Cao Cao returned triumphantly with his army from his victory at Guandu.
ศึกใหญ่ครั้งนี้โจโฉกลับ มาอย่างมีชัยพร้อมกับกองทัพของเขาที่ชนะใน
Zhou Yu advised a swift withdrawal in order to avoid certain defeat.
ศึกยุทธการกัว ต๋อจิวยี่ แนะให้ถอนตัวออกไปเพื่อหลีกเลี่ยงจาก
Following this advice, Sun Ce returned his forces to Jiangdong.
ความพ่ายแพ้ ด้วย คำแนะนำนี้ซุนเซ็กจึงถอนกองกำลังกลับไปที่กังตัง
Having recognized the threat that Sun Ce posed,
หลังจากรับรู้ถึง ภัยคุกคามที่ซุนเซ็กได้
Cao Cao organized an army for a large-scale invasion to the south.
ก่อขึ้น โจโฉ จึงจัดกองทัพ สำหรับการลุกลานทางใต้
With the navy he had acquired in Jing province, he advanced on Jiangdong.
ครั้งใหญ่ด้วย กองเรือที่เขาได้มาทำให้เขาได้กองเรือที่แข็งแกร่ง
Sun Ce joined forces with the fleeing Liu Bei,
ที่สุดซุนเซ็กได้เข้าร่วมกองกำลังกับเล่าปี
and together they met Cao Cao at Chibi.
ที่หนีภัย มาและพวกเขาก็ได้เจอโจโฉที่ผาแดง โว้วอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยเว้ย4 คน
Sun Ce,
ซุนเซ็ก
we made an error.
เราทำพลาด บางทีเราน่าจะพยายาม
Maybe we should have tried to defeat Cao Cao back then.
เอาชนะ โจโฉในตอนนั้น
His fleet of ships.
ถ้ากองทัพเรือ ของเขามีจำนวนมาก
If they are not bluffing, then they have an exceptionally large force.
ก็แสดงว่าพวกเขามีกองทัพเรือที่ใหญ่ เป็นพิเศษ
Lord Zhou Yu's decision was not incorrect.
ท่านจิวยี่ การตัดสินใจของท่านมันไม่ถูกต้องข้าเชื่อ
It is possible we may win.
ข้าคิดว่ามันเป็นไปได้ที่เราจะชนะ
Zhuge Liang,
ท่านจูกัดเห ลียง
tell us your plan.
ไหน ลองว่าแผนการของท่านมาสิ
For Wu and for Master Liu Bei, one thing can give them each their victory,
สำหรับ ง่อก๊กและท่านเล่า ปี่ สิ่งหนึ่ง ที่สามารถทำให้พวกเราได้รับชัยชนะ
just one.
Each victorious.
ชัยชนะเหรอ แต่
Does it really matter, Zhou Yu?
จะสำคัญหรือ ไม่จิวยี่
If there's one path, we'll take it.
แม้จะมีแค่ทางเดียว ที่นำพาเราไปสู่ชัยชนะ เราก็ต้องลอง
When you get that look on your face,
เมื่อเราเห็นใบหน้าของท่าน
it's hard to imagine losing.
มันก็ยากที่เราจะจินตนาการ ว่าเราแพ้
Then let us go. Let this great river burst forth with the waves of our wisdom.
เอาละ ขอให้แม่น้ำสายใหญ่แห่ง นี้ระเบิดออกมาพร้อมกับคลื่นของสติปัญญาของพวกเรา โว้โหศึกผาแดง เอาละเลเวล50 อาวุธพึ่งได้มามัดมาดธาตุน้ำแข็งพร้อมท่ามูโซขั้นสุดยอด ม้า ตัวเดิม skill อัพเต็มแล้ว ดูภารกิจกันก่อนเลย ก่อนที่เราจะไปรบนะครับ คุ้มกันอุยกายให้ทำภารกิจสำเร็จ ยึดป้อม2ป้อมภายใน 10 นาที และห้ามแม่ทัพฝ่ายเราตายแม้แต่คนเดียว ลุย มาศึกผาแดง เคยเล่นไปแล้วนะครับ ของกวนอู เนื้อเรื่องของกวนอู มีฉากนี้ด้วย เอาละเอาละ
Cao Cao regret ever coming here.
ลุย ลุยลุย ลงจากหลังม้า
Tell us
ซัดกับมันเลย เฮ้ยบล็อกบล็อกนี่สามเหลี่ยมแหมกาแตก โดนโดนเอาบล็อกหรือมันยังบล็อกได้อยู่เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นสิท่านจอมยุทธนี่กระโดดถีบแม่งเลย
We shall prepare the
มามามา
Huang
เฮ้ยโอ้โห บล็อกบล็อกบ่อยจังวะ
head for the boats.
ได้แล้วได้แล้ว โดนเอาให้ตายเอาให้ตาย เฮ้ย ปักปักปัก เรียบร้อยแล้วนะขอรับ แม่ทัพของฝ่ายศัตรู1ตัว ไปกันต่อไปกันต่อ นั่นไงตรงกลางแผนที่ มันมีอยู่ น่าจะ2ตัว มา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  อ่าฮะมาเลยมาเลย
The boats will move when they hear this gong.
มาเราต้องกะคุ้มกันแม่โอ้จะพระท่าโดนธนูยิงโอ้ มาสิครับปะทะคารมนี่สกัดขา เคกบาล <laughs> เอาดิโอ้ยพวกทั้งเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหระดับ master โอ้โห นี่เร่งเครื่องแม่งเลยยันยืนยัน ปักกระเป๋ายิงโฉบแม่งโคตร slow เลยโอ้กินทรัพยากรเครื่อง PlayStation 3 มากเลยนะครับเนี่ย slow slow นะครับ เอฟเฟกเยอะเอฟเฟกเยอะ <laughs> เครื่องเลย slow แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหา มันเกิดภาพที่สวยงามซะอีกนะครับเฮ้ slow โอ้ย slow motion ยันยืนยันปากกระเป๋ายิงรูป โอ้โห slow อย่างนี้มันก็สวยดีนะครับ โอ้โห กินทรัพยากรเครื่องมากเลย เยอะ ได้หัวสิงสำรองมาแล้วเด้อโอ้ยโอ้ยล้มล้ม นี่ไง นี่โอ้ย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  ใจเย็นเย็นบอกให้ใจเย็นเย็น <laughs> มันก็ยัง slow ไม่หยุดอะเนาะ มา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 นี่ไปกันต่อโอ้โห ข้างล่างครับข้างล่าง ข้างล่างท่านจอมยุทธ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ้โหไม่อยากจะกระโดดข้ามน้ำเลยต้องเล่นอ้อมซะแล้วนะขอรับ กลัวภารกิจจะไม่ผ่านนะเซ แต่ ถ้าภารกิจไม่ผ่านก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะขอรับ
I cannot concentrate on this prayer with these enemies here.
เอาละไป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  ไปเร็วมันจะตีค่ายเราแตกแล้วนู่นข้างล่างนู่น
Who is free?
โอ้โหลุ้นอีกแล้วอ่ะลุ้นอีกแล้ว โอเค อยู่หลายตัวเลยมาตรงนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้ ก็มาซินี่เร่งเครื่องไปเลยเอายันยืนยัน เอากำแพงล่องหนกำแพงล่องหนชิหายแล้วท่านจอมยุทธ โอ้โหมันเข้าไปอยู่ในกำแพงล่องหนน่ะเราตีไม่ถึงอะโถเอ้ยนี่เป็นไงตีน้ำแข็งไปสิ น้ำแข็งคือพ่อทุกสถาบันนะเว้ย มา จะปาปาปานี่มา ว่าไงล่ะยันยืนยันปากกระเป๋ายิงฉุบเอาอีกละเอาอีกละจุกจุก จุกเหรอจุกเข้ากำแพงล่องหนเหรอออกมานั่นแหละเฮ้ยเจ้าโอ้โหมูโซรวดเร็วมากเลยถ้าเราใช้ท่ามูโซขั้นสุดยอดอะแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหานะครับมันแลกกับการติดไฟ เก็บไก่เก็บไก่โอ้โหเล่นระดับ master นี่ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับนี่แล้วถ้า เป็นระดับ
Even with my strategies,
Chaos นี่มันจะขนาดไหน
victory here may prove impossible.
เอ้ยทางไปทางไปทางไปอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่เองโอ้โห เอาละต้องรีบไปโอ้โหจูกัดเหลียงจูกัดเหลียงจูกัดเหลียงโดนลุม2ตัวนะครับเอ้ยต้องรีบไปช่วยนะครับ เร็ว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 เดี๋ยวทำพิธีไม่สำเร็จโอ้โหลุ้นอีกแล้วอ่ะอะไรกันเนี่ยขนาดด่านนี้เคยเล่นไปแล้วนะเนี่ยอย่างว่าแล้วเนาะรอบที่แล้วมาเล่นในโหมด normal นี่ <laughs> เลยไม่ยากเท่าไหร่ ตรงนี้อ๋อโอ้ slow มี slow อีกแล้วโอ้ยมี slow อีกแล้วนะครับกินทรัพยากรเครื่องอีกแล้ว เอาว่าไงละสิหลงยันยืนยัน ปากกระเป๋ายิงฉุบ บล็อกบล็อกโอ้โหมีจุกทั้งบล็อกทั้งจุกเลยนะสีหลงอ้าวเป็นไงล่ะโดนคราวนี้ละโดนแบบ slow ถ้าไม่ slow นี่ไม่โดนนะครับ <laughs> เอ้ยปังเลยเฮ้มา เสื้อเกาะเก็บมาเลยนะครับเฮ้ยบล็อกเหรอ เฮ้ยกระโดดถีบ ติดบันไดซะอีก เฮ้ย ตีเข้าไปเอาละได้มูโซมาละมา เอ้ยเอ้ยยันยืนยัน ปากกะเป่ายิงชุบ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  ชุบ slow หน่อย slow หน่อย slow หน่อยนั่นแหละเอาโดนครับนั่นโดนนั่นเป็นไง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 ล่ะท่านสีหลง เรียบร้อยว้าวโอ้ยเอาละตอนนี้ขงเบ้งก็ปลอดภัยแล้วเก็บชุดเกราะก่อน โหเกือบตายในขงเบ้งอ่ะ ขึ้นมาไปกันต่อเลยนะครับ โอ้โหทางฝั่งซ้ายเรียกให้ช่วยเหลืออีกแล้ว ไปต้องรีบไป โอ้โห ระดับ master แม่งอย่างถึกอะ ไอ้ทางออกทางออกอยู่นี่อยู่นี่ อ้าวโดนลุมกินโต๊ะ2ตัวต้องรีบไปช่วยเร็วๆเฮ้ยมาทำไมวิ่งช้าจังวะ อะโถเอ้ย นั่นไงนั่นไงอยู่ตรงนั้นไงโอ้โหดูท่าภารกิจข้าน้อยน่ารอบนี้น่าจะไม่เสร็จนะยันยืนยัน ปักกะเป่ายิงฉุบโอ้โหยังมี slow อีกด่านนี้กินทรัพยากรมากเลย โอ้โหแม่ทัพทั้ง3ตัวแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหา ว้า มัน slow ไง ก็เลยต้องเสียงยานนิดนึง เก็บลังไม้มาโอ้โหโอ้โหโอ้โหปิวปิวเฮ้ย slow slow อีกดิ slow อีกดินี่ติดน้ำแข็งพ่อทุกสถาบัน ไป เรียบร้อยละ เฮ้ย เซ็งเซ็งเซ็ง แม่งเอ้ยมีแม่ทัพมา เร็ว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 ต้องรีบไปมันอยู่ใกล้ๆกับจูกัดเหลียงซะด้วย เร็ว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  โอ้โหอันนี้ไงตรงนี้เอง อะโถ อันแน่มีกระโดดหลบโอ้ย จะทำอะไรจะชาร์จเหรอจะชาร์จติดน้ำแข็งพ่อทุกสถาบันโดนเข้าไปปั๊บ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 เรียบร้อยนะครับคอมโบอมตะ เรียบร้อยเรียบร้อยขึ้นมาต่อขึ้นมาต่อ ไปลุยกันต่อเลยนะครับกูจะไปทางไหนดีกูจะไปทางไหนดี ขึ้นบนเลยแล้วกันนะไปตี ไปยึดค่ายของศัตรู ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย ค่อยๆไปนะขอรับ ค่อยๆไปค่อยๆไปเร็วๆหน่อยกระโดดข้ามไปเลยนั่นแหละสวยตรงนี้ ไอ้ตัวนี้ไม่น่าเกี่ยว เอาหมูน้อยเข้าถูเอาว่าไงล่ะครับ ยันยืนยันปากกระเป๋ายิงทบทุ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 บบล็อกบล็อก บล็อกเลยโอ้โหมันจุกด้วยเอ้ย ยังได้อยู่ยังได้อยู่นานติดน้ำแข็งพ่อทุกสถาบัน <laughs> โดนปั๊บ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 เรียบร้อยเอาหมูน้อยเขาถูไปแล้วนะขอรับได้อ่านมาด้วยเดี๋ยวไปสืบม้ากัน มา ปั๊บปั๊บเอาตัวนี้ก็ติดน้ำแข็งเอาเซตยันยืนยัน บอกแล้วไงน้ำแข็งคือพ่อทุกสถาบัน <laughs> เฮ้ยย่อ ฮ่อ อาหน้าหัวฉิงมีสองอันแล้วนะขอรับ เอาล่ะรีบไปรีบไปแล้วเมื่อไหร่อุยกายจะทำภารกิจสำเร็จวะเนี่ยโถเอ้ย เฮ้ยมีแม่ทัพแหลมแหลมแหลมมาตรงนี้ มาโอ้โหโอ้เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับเร่งเครื่องเลยเร่งเครื่องเลย ไม่ได้เลยเอาบล็อกบล็อกเอาโดนโดนเอาติดน้ำแข็งเรียบร้อยนะขอรับเฮ้อน้ำแข็งคือพ่อทุกสถาบันเฮ้อ เอาละเรียบร้อยขึ้นมา วิ่งอย่างเร็วนะขอรับวิ่งอย่างเร็วนี่ อ้าวหมดหมด ไม่เป็นไรอันนี้แม่ทัพอีกหนึ่งตัวเอา cutscene โอ้โหกว่า cutscene จะมา สรุปว่าอุยกายทำภารกิจสำเร็จนะขอรับนี่มาแล้ว ข้าขนเสบียงมาให้ท่านแล้วท่านโจโฉข้าเพิ่งโดนจิวยี่สั่งลงโทษโบย100 ที
Think that just having a lot of boats is going to save you?
เอาละ เสบียงของท่าน
Take this!
กำลังจะไปถึงในไม่ช้า นี่ไงเสบียงของท่าน <laughs> กระโดดเร็วนี่เสบียงอันเผ็ดร้อนมาแล้วจ้า เนี่ยครับกองเรือ เฮ้ยเสบียงแต่ทำไมเสบียงมันติดไฟ โดนเข้าไป เรียบร้อยนะขอรับ กองทัพ เรือของโจโฉถูกเผา เอาละ เฮ้อโผล่ขึ้นมาจากน้ำ เป็นไงล่ะคิดจะมาชนะ งอกกในทางน้ำอย่างนั้นเหรอท่านโจโฉ <laughs> ยันยืนยัน ปักกะเป่ายิงฉบโอ้โหมันยังจะสโลอีกโอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา โดนหุย ปังกะเด็นมาเลยนี่ครับ อ่อนแอลงเยอะเลยนะครับโดนไฟเผา เอ้ยโอ้โหแต่อ่อนแอแต่มันก็แข็งแกร่งนะครับบล็อกเหรอนี่กระโดดถีบเรียบร้อยตาย เอาละขึ้นมากันต่อเลยนะขอรับโอ้โหภารกิจน่าจะเสร็จ ภารกิจน่าจะสำเร็จแค่ภารกิจเดียวนะครับโอ้โหแต่ก็ไม่เป็นไร359 ตัว ทันไหมไม่น่าทันแล้วอุ๊ยเดี๋ยวใจเย็นๆสิท่านจอมยุทธ ป๊าบป๊าบโดนเข้าไปเน่เป็นไงล่ะแม่ทัพตัวนี้มาเน่พลังไม่เต็มหลอดเหรอโดนเข้าไปสิยันยืนยันปักกระเป๋ายิงฉุบ ปั๊บปึ๊กปักปักเอาบล็อก บล็อกทำไมนี่กาแตกตีเข้าไปเอาเรียบร้อยนะครับจบแล้ว เอาละเหลือ100 กว่าตัว หัวสิงสำรองใช้ไปเลยนี่ใช้ไปเลยนะครับนะมากันเรื่อยๆมากันเรื่อยๆ70 กว่าตัว โดนแน่ปั่นเลยนะครับแน่แม่เป็นไงเป็นไงเราท่านจอมยุทธนะไอ้แม่ทัพอะมาอันแน่แน่แน่มีจุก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 โดน แน่ นั่นแหละเรียบร้อยนะครับเอายังมีมาอีกหนึ่งโอ้ย โดนยิงธนูใส่ยันยืนยัน ปักกะเป่ายิงชุบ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  ปังเรียบร้อยนะครับ มานี่มานี่ ไปเก็บหัวสิงกันก่อนไปเก็บหัวสิงกันก่อน แอนแน่ยังอยู่นะขอรับ <laughs> ไม่หายไปไหน เอาละเอาละปั๊บปั๊บปั๊บ ป้อมนี้ป้อมนี้ป้อมนี้อีก120 ตัว ตีไปเลยนะครับมันตีง่ายเร่งเครื่องไป ปั่น มาสิมาโอ้โหมากันเป็นกลุ่มๆก้อนๆดีวะโอ้โห เอ้าเหลือไม่ถึง100 ตัวแล้วนี่โดนเอาตีน้ำแข็งน้ำแข็งคือพ่อทุกสถาบันโดน เอาดี66 65ยันยืนยัน ปักกะเป่ายิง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  ฉุบ โดน50 กว่าตัว50 กว่าตัว มา เอาละ30 29 29 28 26 25 19 14เรียบร้อยนะครับเรายึดได้แล้วนะครับ เรายึดได้ทั้ง2ป้อมแล้วแต่ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะครับเกินเวลาหรือยังก็ไม่รู้หัวสิงสำรอง เอาขึ้นมาต่อขึ้นมาต่อเอาละ เดี๋ยวเราจะไปตีโจโฉกัน ไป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 นี่เป็นไงทัพเรือโดนเผาเป็นไงล่ะท่านซูมูฮะนายก มาไอ้แม่ทัพไอ้แม่ทัพอ่อนแอนี่เรียบร้อย เหลืออีกหนึ่งตัว เอาโอ้เฮ้ยมันกระโดดน้ำหนี <laughs> มันกระโดดว่ายน้ำหนีท่านจอมยุทธ เอาดิโอ้ยติด ไปไปไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจโฉโจโฉ โจโฉมันนำเรือออกแล้วมันหนีแล้วโจโฉ ไม่เป็นไร ตีลูกน้องมันก่อนแล้วกันนี่อันแน่มีบล็อกมีบล็อกนี่สามเหลี่ยมไปเลย เอาเกิดการประลอง1 2 3โอ้โห3 ลุม 1 4 4 ลุม 1ยันยืนยันไปเลย อ๋อเกิดการประลองเอาดินี่เรียบร้อย ปังเข้าไปมาใครอยากจะประลองอีกมาดิโอ้ โอ้ยเดี๋ยว โอ้โหมันเล่นจนมาสักกลางวงจนได้เนาะไอ้พวกเนี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเล่นเครื่องแม่งเลยเอาดิ วงแตกครับวงแตก ยันยืนจัน เฮ้ยปากกาเป่ายิง ยิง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  ฉุบ ชื่อหมดลม มันสโลว์ท่านจอมยุทธ นี่ติดน้ำแข็งพอทุกสถาบัน ยันยืนยัน สโลว์อีกไหมปักเป่ายิงฉุบ นั่นแหละหายสโลว์ สโลว์เล่นเราซะยานเลยเอาดิ จะหมดลมตายฮะ เอ้ยใจเย็นๆใจเย็นเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆสิท่านจอมยุทธเน่โดนเข้าไปโดนเข้าไปนะครับ โดน เรียบร้อยเฮ้อ เอาละเอาละโจโฉมันไปอยู่ฝั่งนู้นซะแล้วปะโถเอ้ย อะไรกันนี่ ไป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 เฮ้ยทางไปติดอีก โอ้ยตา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 ยกูตายกูตาย ไปครับไปครับไล่ลาโจโฉ โอ้โหแต่มันวางลูกน้องไว้ลายทางหมดเลยนี่ ไปอันแน่แหลมมาตัวนึงหนีไม่ทันหรือไงนี่แน่สามเหลี่ยมไปเลย ทึบทึบยันยืนยันปากกะเป่ายิงชุบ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 โดน ปั๊บ ปังเรียบร้อยเฮ้อเฮ้อปั๊บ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 ย่อ เสร็จไปอีกหนึ่ง โอ้โห คิวนี่โอ้โห1,100นะขอรับ1,100 1,178เอาว่าไงนี่ตัวนี้ โดนอ้าวน้ำแข็งพอทุกสถาบันปั๊บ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 เรียบร้อย โอ้โหจิวยี่นี่ พลังโคตร OP เลยโอ้โห ไม่ใช่พลังดิถ้าโจมตีโคตร OP อ่ะ โอ้โห ตีไปเอาละโอ้โห1,200ครับ1,200มาโจโฉโจโฉ ข้ามาเลี้ยว ข้ามาเลี้ยวนี่ ยันยืนยันปักกะเป่ายิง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 ฉบเรียบร้อยเอาละเฮ้ยใครบังอาจปาก้อนหินโจก่อนอันแน่โจโฉหรือเปล่าโจโฉ นี่เจอเร่งเครื่องไปเซเจอเร่งเครื่องไปนะครับ เอาลงมาอย่างนี้อ้าวติดน้ำแข็งพอทุกสถาบัน <laughs> เรียบร้อย โว้ยกว่าจะผ่าน
Enemy officer
กี่นาทีเนี่ย20 นาทีได้แล้วมั้งเนี่ยโอ้ยโอ้ยก่อนจากก็ slow อีกนะ slow โอ้โหกินสเปคเครื่องมากเลยนะขอรับ เฮ้ยปั๊บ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  นี่ถ้าจบจิวยี่
No.
แฟบนี่ผมก็ควงได้นะแบบนี้ไม่อยากจะโชว์นี่ว่าไปงั้นนะครับนะขอรับภารกิจนั่นไงภารกิจได้แค่ภารกิจเดียวนะครับคุ้มกันอุยกายที่เหลือไม่ได้ <laughs> เอาแต่ไม่เป็นไร อาวุธ76ธาตุไฟ ธาตุไฟไม่เอา82ธาตุไฟไม่เอา71มีมูโซขั้นสุดยอดแต่ก็ไม่เอาม้า แล้วก็ม้าโอ้ม้าดำม้าดำเหรอ ม้าดำเอาดีเป่าว่าเอาดีเป่าว่าอ่ะแทนตัวนี้แล้วกันเนาะ หรือว่าจะตัดทิ้งดีแทนแล้วกันเอาละ อ้าวมี cutscene
My lord,
รายงานท่าน แม่ทัพ
Bei's forces have attacked and taken Cao Cao's position throughout Jing province.
กอง กำลังของเล่าปี ได้โจมตีโจโฉแล้วยึดเมืองเกงจิ๋วไว้แล้วขอรับ ชิบหายแล้วท่านจอมยุทธ
Zhuge Liang.
ท่านจูกัดเหลียง นี่คงจะเป็น
Is this what you meant by giving each their victory?
สิ่งที่ท่านหมายถึงจากการมอบชัยชนะให้พวกเราใช่ไหม
This is our victory.
นี่คือชัยชนะของ เรา
Liu Bei has a land from which we can grow.
ท่านเล่าปีต้องมีดินแดนที่เราจะสามารถเติบโตได้
Until we conquer Yi in the west.
จนกว่าเราจะ พิชิตวุยก๊ก
To stay in Jing is the only thing possible.
ทางทิศตะวันตก มันเป็นสิ่งเดียวที่เป็นไปได้
I understand what you mean.
ข้าเข้าใจว่าท่านหมาย ถึงอะไร
I suppose you deserve some credit for this plan.
ข้า คิดว่าท่านควรได้รับการยกย่อง เพื่อให้ ท่านไปอย่าง
I will let you go in peace.
สงบ
Of course,
แน่นอน
with Cao Cao gone,
เมื่อโจโฉไปแล้ว
there isn't really anyone else.
ก็ ไม่มีใครอื่นอีก
Yes,
ใช่แล้ว
there is no one left to fight except each other
ไม่มีใคร เหลือให้ต่อสู้
until we meet again.
นอกจากกันและกัน
Goodbye,
ลาก่อน
Zhou Yu.
จิวยี่
Yes.
ใช่ มีเพียง หนึ่งเดียวที่ข้าจะต่อสู้ด้วย
There is only one I must fight.
ท่านจูกัดเหลี ยง
You, Master Zhuge Liang.
แค่ท่านเท่านั้น
Just you.
โอ้ยท่านจอมยุทธทั้งหลาย ข้าน้อยขนลุกเลยโอ้โหฉากนี้ เพราะว่าตามประวัติศาสตร์นี่จิวยี่แค้นขงเบ้งนะขอรับตอนที่วางแผนร่วมรบที่จะต่อกรกับโจโฉเนี่ยจิวยี่ก็คิดอุบายที่จะสังหารขงเบ้งตั้งหลายรอบแต่ก็ไม่สำเร็จ แล้วพอโจโฉพ่ายแพ้เนี่ย เล่าปี่ก็เข้ายึดเกงจิ๋ว ทำให้จิวยี่โกรธจัดมากถ้าใครอ่านประวัติศาสตร์สามก๊ก หรือดูภาพยนตร์สามก๊กนะ คุณจะอินกับฉากนี้เลย โอ้โห สุดว่าฉากเนี้ย ชอบอะ ภาค 6 นี่เขาทำเนื้อเรื่องได้น่าสนใจมากเลย ขอยอมรับเลยนะขอรับ เอาละถ้าคลิปนี้ท่านจอมยุทธถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าท่าทางน่าจะมันแน่ว้า